มหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม
มิเตปาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิระโกนายัง
วิระหิงสาวิระ
วิทาสีวิราทาสาวิราอิติโย พุทธสมานีมามาพุทธสะสวาโหมสัมปจิตจามิเพ่งเพ่งปาปาหาหารือรือ
นะโมพุทธายะลาภผลพุทธวีมั่งมีสีสุขโชคดีตลอดกาล เงินทองไหลมานะชาลีติพุทโธธัมโมสังโฆ รวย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 สัมปจิตฉามินาสังสิงโมปมจมาเทวาสัพเพยขาปรายันติปมจมาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตมาอุอาติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายัง วิระทัสสาวิระอิทิโยพุทธัสสามานีมามาพุทธัสสะสวะโหมสัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งปาปาหาหาลือลือนะโมพุทธายะลาผลพุทธวี มั่งมีสีสุขโชคดีตลอดกาลเงินทองไหลมานะชาลีติพุทโธธัมโมสังโฆ รวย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 สัมปจิตฉามินาสังสิโมปม